สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องนายน้อยนานาสาระอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดี ตอนเย็นหลังเลิกงานนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆท่านใดโชคดีกันหรือเปล่า นะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมาก พาเพื่อนๆชมบอนสียามเย็นนะครับเพื่อนๆนะครับ กลับมาก็ มาดูแลมาชมบอนสีพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ หลังเลิกงาน นี่ก็เป็น มณีล้อมเพชรของผมนะครับ ใบใหม่เปิดมาก็ ด่าง ขึ้นมาแล้วนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ บอนสี ตามเดือนกรกฎาคมนะครับเพื่อนๆ หลายๆตัวนะครับ ช่วงนี้บอนสีก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยุบไป ใบใหม่ก็เริ่มแทงมาแล้วนะครับ อับสรสวรรค์ นะครับ อันนี้ก็ บอนสีเจ้าสาวนะครับ เพิ่งได้มาใหม่นะครับ เจ้าสาวนะครับ หลายๆตัวนะครับช่วงนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วก็ บอนสีก็เริ่มกลับมา สดชื่นมีชีวิตชีวาอีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ รัศมีเงินนะครับ รัศมีเงิน นะครับ ใบใหม่ก็ ฮาร์ปมาเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ รัศมีเงิน นะครับ ตัวนี้จะมีทั้ง ใบสีเขียว ใบสี ขาวออกชมพูนะครับ แต่ส่วนมากรัศมีเงินเขาจะ ประมาณนี้นะครับ รัศมีเงิน นะครับ ออกใบ เขียว ออกขาวๆมีสีชมพูแซมนะครับ ก็บอนสีเราก็ สดชื่นนะครับ เริ่มสดชื่นแล้วอากาศเริ่มอุ่นขึ้นนะครับ ก็มาดูอีกตู้หนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆชม <laughs> วนเวียนไป นะครับ มีสองตู้นี่แหละครับเพื่อนๆนะครับ ครับ หลายๆต้นนะครับ ต้องรอลุ้นนะครับอันนี้เศรษฐีพันล้านไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาด่างหรือเปล่าเข้าหน้าร้อน นะครับลุ้นกันไปนะครับเพื่อนๆบอนสีที่ อยู่ทาง นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือนี่นะครับ นะครับ ถ้าเข้าหน้าหนาวนี่ผมสังเกตดู สีเขาจะไม่ด่างนะครับเขาจะหลุดด่างไปนะครับ อย่างเช่นเศรษฐีพันล้านของผม เมืองเกาะเกร็ดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็ ไม่ค่อยด่างแล้วนะครับเข้าหน้าหนาว ต้องรอลุ้นนะครับลุ้นพอเข้าหน้าร้อนหน้าฝนเขาจะกลับมาด่างหรือเปล่า ตัวนี้ เพิ่งยุบหัวไปก็ เริ่ม แทงใบแทงหลอดใหม่แล้วนะครับ กลับมาแล้วนะครับ นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าพรหมพิมานนะครับเพื่อนๆ อ่าเขาเริ่มที่จะฟื้นกลับขึ้นมาสวยแล้วนะครับเพื่อนๆ อ่า ก็ เริ่ม มีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์นะครับ นี่จะเป็นออกสายด่าง ขาวเขียวนะครับเพื่อนๆบอนสีที่มีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์ นะครับ ก็ ยามเย็นนะครับ ก็พอได้ชม บอนสีของเรา ให้ สดชื่น พักผ่อนผ่อนคลายสบายสบายนะครับ ชายชนต้นนี้ตอนแรกผมว่าจะผ่า นะครับเพราะว่าเขามี หน่อแล้ว ก็เลยเปลี่ยนใจเพราะว่า เขาออกดอกนะครับ เขามีดอกนะครับก็เลยต้อง รอก่อนนะครับ ชายชนตัวนี้เลี้ยงนอกตู้ตลอดนะครับ ชายชนนี่เลี้ยงนอกตู้ในตู้ก็ได้นะครับ เลี้ยงนอกตู้นี่เขาจะ ทรงใบเขาจะ ไม่สูงไม่ยาวนะครับใบเขาจะก้านใบเขาจะ สั้นสั้นๆจะไม่ ยาวเหมือนที่อยู่ในตู้นะครับ ถ้าเลี้ยง นอกตู้เขาจะ ประมาณนี้นะครับ แต่เขาก็อยู่นอกตู้มาตลอดนะครับเพื่อนๆครับก็ บอนสีเราก็ เริ่มที่จะ ฟื้นกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ยังไง ก็ฝากติดตาม ช่อง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีมาฝากเพื่อนๆแค่นี้ครับ เอาบอนสีมาให้ชมกัน ก็ฝากเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ